หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
อิหยังคือเป็นจั่งซี้
สาม
ตั้งแต่เอ็ดบ่
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
ต้นน้อยบ่
แปด
แปด
เก้า
เก้า
10
10
11
สอง
13
สาม
14
สี่
15
ห้า
16
หก
17
เจ็ด
18
แปด
19
เก้า
20 เย้ เก่งจังเลย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับทำไงลูก อ่ะ พี่ฟ้า สวัสดีครับทำไงพี่ฟ้า เอาเร็วๆ พี่ฟ้าจะทำแล้ว เร็วๆ ไม่อะไรเหรอลูก
ตัดไง